เรื่องงานบ้านอะทะเลาะกันได้ง่ายมาก แล้วแม่ไม่อยากให้ลูกทะเลาะกันเรื่องนี้
ใช่
เราไปถามสามีเราว่า <laughs> คริสมีประโยคนึงนะที่เขามีคนพูดว่าเนี่ยก็ผมทำงานบ้านไม่เก่งผมเลยไม่ทำคิดว่ายังไงคริสบอกว่า
อืม
มันเป็นข้ออ้างของคนขี้เกียจงานบ้านไม่ใช่ว่าทุกคนเก่งอยู่แล้วไม่ใช่อะไรที่คุณสามารถเก่งหรือไม่เก่งได้คุณแค่ต้องทำ
บางครอบครัวบอกว่าคุณผู้ชายกลับมาปุ๊บนั่งรออาหารเสิร์ฟกินเสร็จปุ๊บอ่ะคุณผู้หญิงยกไปล้าง แล้วมันกลายเป็นว่าบางครอบครัวก็รู้สึกว่านี่คือหน้าที่ของภรรยา
คริสชอบทำงานบ้านเขาจะบอกเลยว่าอย่ามายุ่งกับของเขา
ครับ อืม
ห้ามซักเสื้อผ้าของเขาเขาจะชอบรีดผ้าของเขาเองเรารีดไม่ได้เราก็ให้เขารีดทุกวันนี้ก็เลยไม่ต้องทำอะไรเลย
<chuckles>
ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ฉันจะต้องการให้ทุกอย่างมันอยู่ตรงหน้าทุกอย่างมันจะกระจัดกระจายมากแต่เขาจะเป็นคนที่มีระเบียบมากแล้วเรื่องที่ทะเลาะกันหนักมากเลยครั้งหนึ่งคือเวลาพัสดุมาเราจะชอบ ตัดกล่องพัสดุแล้วก็วางกรรไกรไว้แล้วเขาก็วันหนึ่งแบบเดินมา
ครับ วันนี้
โวยวายลุงพูดกี่รอบแล้วว่ากรรไกรอ่ะใช้แล้วแขวนไว้ที่เดิมเราก็แบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีก็มาโวยวายทำไมอยู่ดีตะโกนใส่เขาบอกเลยนะว่ามันเสียสุขภาพจิตเขาซึ่งเราอะโตมากับแม่ที่บอกว่าทุกอย่างต้องคลุมทุกอย่างแล้วคริสบอกว่าเหมือนที่เธอบอกว่าทุกครั้งที่เธอใช้อะไรเสร็จเธอต้องคลุมอะ
ใช่ อืม อา
แล้วเธอรู้สึกจิตตกที่เธอไม่คลุมอะเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าทุกๆคนโตมาไม่เหมือนกันอยากให้ทุกคนหาคู่ที่ระดับความสะอาดเหมือนกันและอย่างนึงคืออย่ากลัวที่จะคุยเรื่องนี้กับแฟนเราเออ
เนาะ อืม ใช่ ๆ